สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาริตะจ้า สวัสดีค่ะ นาริตะทำอะไรคะ ฮะ
พี่ว่าเถอะ
โอ้เอาอันตีนท่อพัดลมสบลูกมันเย็นบ่
เด็ก
มันเย็นบ่ลูก
ปิด
ปิปิ <laughs> ปิดเปิดก็เป็น สวัสดีค่ะเพิ่นเล่นถาพ่อถาแม่เพิ่นจ้ารอคุณแม่มารับนะคะ ติ๊กตอกติ๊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 กนาริตะรอคุณแม่มารับจ้า เล่นรอคุณแม่มารับจ้า อยู่ไปหิวข้าวมากิน อยู่กับพี่กินเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิน <laughs> นาริตะสวัสดีหรือยังคะ สวัสดีหรือยังคะ โอ้
ของ
หืม
ของ
อะไรคะ
ของ
จ้า นาริตะรอใครคะ
น้
รอแม่รอพ่อเหรอคะลูก
ำ
เล่นค่ะพ่อกับแม่จ้า เย็นดีปะ <laughs> ฮิฮิมาสั่น ถึงเอาไปเอาไปอาศัยตูดนะลูกนะอาฉายตูดฉายตูดฉายตูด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  ยังระบาดเนี่ย
น้ำ
หืม อเด็ดรองเท้าด้วยเหรอลูก อเด็ดรองเท้า
เขา
โอ้เห็นป่าตอนนั่งพักเว้ย
นั่น ทู
รอคุณแม่มารับนะคะ
ทางนู้นนู้น
หนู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  ยิ้มฟันสวย อ่ะยิ้มฟันฉวยฉวยค่ะ สาวขาใหญ่
แมง
เอาถิ่มมาหอเอาถิ่มเอาไปข้างนอกลูกถิ่มไปข้างนอก ซ่อมตะยายแหวงอ่ะล่ะ อ่ะไม่ต้องค่ะ ไม่เล่นค่ะ โบเบ๋ยายแหวงมาแล้วบ่เขาก็ดูว้าย ซ่อมยายแหวงเด้อ เท้า
เท้า
อืม
เท้า เท้า เท้าเท้าเท้า เท้าเท้า เท้า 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 ชับชับชับ ชับชับ ชับชับชับ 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 ชับ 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 ชับชับ ชับชับชับ ชับ ชับ ชับชับชับ ชับ ชับ ก๊อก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 
บ่เล่นใส่ได้อค่ะเล่นหน้าประตูซ่อมทางแม่ก็พอเพิ่นมื้อน่ะ โอ้ยเย็นดีเด้ มึงเฮ็ดอิหยังมื้อนี้น่ะ โอ้เดี๋ยวพัดลมคือเขาเป็นพัดลมนูซี่เหรอลูกหนู พัดลมนูซี่ได้น่ะนะ นูซี่บ่มาเอาเลยพัดลมตัวนี้มาเอาเด้อนูซี่เด้อตั้งแต่บุญบั้งไฟพุ่นค่ะ ตั้งแต่บุญบั้งไฟแล้วทำไมนูซี่ไม่เอาพัดลมคะ นาริตะเอามาเล่นแล้วนะคะ นั่งยัง ไม่อยู่ของเมื่อกี้
เย้เย้
มา หนูจะเอาไปใส่ปากหลายลูก นานแห้งบ่แห้งเห็ดเด้นาริตะ มาให้ป้าดูหน่อยค่ะมันเย็นไหม ขอป้าหน่อยมันเย็นไหมคะ บังป้าบังเนี่ย
สามซ่า
เฮ้ยผู้ใดมาสามชาเร็วติ๊ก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 
ติ๊ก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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหมติ๊กติ๊กไปเร็ว
ติ๊ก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 
เออเฮ็ดติ๊กติ๊กถ่ายเร็ว ติ๊กติ๊กถ่ายเร็ว เย็นบ่ลูก เอาความน่ารักของนาริตะมาฝากนะคะ เดี๋ยวน้องก็กลับไปนอนน้ำแม่ประมาณ3 คืน 4 คืนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็มาหาป้าที่เก่า อีหยังเหรอลูก
เนี่ย
หืม มันไม่มีติ๊กติ๊กบ่ลูก
ติ๊ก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 
อยากนอนบ่ นอนบ่ หืม
แม่ เอา
นอนบ่
แม่แม่เขา แม่ เขา อะไรปิ๊ปีเหรอ ปิ๊ปีเหรอ
อีหยังลูก
ปีเหรอ
เออตึงจังนอนได้หันป่าเอานอนปะ เออเออ เออเออ นาริตะ เสื้อผ้าขึ้นยับเถอะลูก เออเออนาริตะเออเออไปนอนปะ อยากนอนเหรอเนี่ยน่ะ อยากนอนบ่ลูก นอน อ่ะลา FC ก่อนค่ะเดี๋ยวถ้าทันคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆด้วย ยิ้มฟันสวย ยิ้มฟันสวย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย